ตัดผู้เดียว
เป็นเมียน้อยเขา
ติ
ที่ยังบางสิแหละผู้ใหญ่บ้านเว้าอยู่มื้อนั้น
เบิ่ง มึง มึงเขาก็งามอยู่เด้น่ะบิน พอดีอยู่เด้เนาะ
งานก็เฮ็ด งานก็เฮ็ดดีแล้ว
อือ โอ้เขาปีกายบ่ได้ซ้ำนี่เด้
บ่มันแล้ง
อือปีกายบ่อันมีปานนี้
คนบ่มานอนเมือน
อือ บ่ก็อันโอ้แต่มันสิกู้มันดอกให้เนาะ โอ้หญ้ามันสิอันนั้นน่ะตัวนี้ สิให้บักคงมาตัดต่อบัดนี้
ผมมาเลี้ยงงัวพยายามเลี้ยงมาฮอดพี่ดะ
มาฮอดพุ่นติ
เออ
ดอกมันนั่นดอกมันแก่ล่ะ ดอกมันแก่ล่ะเอาแต่ปลาย ตัดแต่ปลายมันออก
แม่นแล้วก็อันหญ้าหางกา
เออคันมันมีน้ำขังมันสิไคอยู่นี่
เมียมันเป็นลูกบักกาเห็นไหม
ฮะ
เมียบักโยนี่มันเป็นลูกบักกา
มากาเส
บักกาเทียบน้าเทียบเฮาน่ะ
ติ
กาอีวันเห็นไหม
ฮะ
บักกาน้องอีวันน่ะ
ติ
ไม่ใช่ออนสาน่ะ
นั่นเขาว่าอันหมองนั้นบ่ทันได้อันสามเขาว่ามันอันนั่น เบิ่งทางนี้ก่อน
ตั้งนี่นะตรงลองนะ
พูนตรงร่องพูนพูนย่างไปพูน
เอาก็รก1,300ก็ได้ตัวเย็น
ฮะ
รก3,000เย็นก็ได้ตัว
ติ
สิไปยากอีหยัง
จังสิไหม
ฮะ
จังสิก็บ่ทันได้สามไหมมันเหลืออยู่สามสี่หม่องนี่ล่ะ นี่หม่องจังสิ หม่องนี้สามไปเลยฮะ
อันนั้นก็บ่เอาลงมัน
ฮะ
เอามาจกเตรียมอันนี้มาหา ตามไปด้วยบ่ ฮะ อิหยังก้อนหินบ่น่ะ
เออ
ก้อนหินก็บ่ยกขึ้น
น้ำก็มันน้ำมานี่ตันน้ำใส่เลย เพราะว่าตามันเบิดอีเหลี่ยมมันบ่ให้มา นั่นมันก็ได้แต่สามหั่น มันแต่เหลือนี่ไหม
อันเขียวมันหญ้าให้มันเขา
ฮะ เขียวใส่
กลาง
ฮะ
ๆหญ้าให้เขา
เขียวก็เขียวกลางๆพุ่นน่ะจัก เบิ่งเพิ่นบ่ได้เฮ็ดนี่ ทางใหญ่ทางหลาย
ก็สิอ้วน
นี่ เพราะว่า
เอาอันทำไมเฮ็ดไผซั่นน่ะอันตรงเทิงพุ่นบ่
นี่ พูนเทิงไปอีกซ้ำพูน
สิอ้วนสิเฮ็ดนี่
สิอ้วนบ่ตายง่ายสิอ้วน
แม่นอีหลี ไอ้หญ้าแม่นอีหลีห่าน
นี่ มันจะทำสามมองจังสิ
ที่มาข่อยผมมาสิกินเนาะคนเด่น บ่แม่นคุย
<laughs>
อีหลีเนาะ
โอ้ยบอกให้แม่มันแหละแต่ข้อยก็ ซ้ำนี่ข้อยก็บ่เอาเลยจังซั่น
เอาคักอยู่ข่อย อยากอยู่คนเดียวข่อยอยากอยู่ข่อยอยากกินบ่อยากนอนแหมหากินหากินเนาะ
อืม
สิเฮ็ดบ่นี่ ฮะ
ฮะ
ให้ข่อยเฮ็ดบ่
เออ
บ่ทันได้ฉีดยาแม่นบ่เนี่ย
บ่ทันฉีดเพิ่นบ่ให้ฉีดเด้ เออห้ามเอายามาลง
ลืมบอก ลืมไปเลย
ห้ามเอายาห้ามเอาอันสารเคมีมาลง
มันสิเอาเฟืองอยู่หัวอยู่บ่ติ
เออ บ่ได้เอามาเนี่ยแต่นี่ก็จะมาตัดหญ้าออกอยู่นี่ ตัดดอกมันออกอยู่นี่ น้ำเมียมาบกคักแท้ ใส่ รัดหู โอ้